สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาจะมารีวิวธนบัตรนะคะ จะมารีวิวธนบัตร แบบที่สามที่สี่ค่ะ เริ่มจากนะคะแบบที่สามแบบที่สามรุ่นหนึ่งค่ะเป็น เป็น เป็นแบบแรกที่ได้นำเชิญได้อัญเชิญพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ขึ้นเป็นภาพประธานบนธนบัตรนะคะเนี่ยค่ะ แบบสามรุ่นหนึ่งนะคะเป็นสมัยรัชกาลที่เจ็ดค่ะ แบบสามรุ่นหนึ่งรัชกาลที่เจ็ดและต่อมานะคะแบบสามรุ่นสองค่ะ แบบสามรุ่นสองจะเป็น เปลี่ยน เป็นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดค่ะนะคะแบบสาม รุ่น สองค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชนิดราคานะคะมีหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทและยี่สิบบาทค่ะ แบบสาม รุ่นสองค่ะเป็นรัชกาลที่แปดแบบเดียวกันนะคะ รุ่นหนึ่งเป็นรัชกาลที่เจ็ดแบบรุ่นสองเป็นรัชกาลที่แปดค่ะแบบที่สามนะคะ เป็นข้อมูลสำหรับนักสะสมเล็กๆน้อยๆนะคะ แบบสามแล้ว ต่อกันด้วยแบบที่สี่นะคะเนี่ยค่ะแบบที่สี่เป็น สมัยรัชกาลที่ แปดแต่จะย่อส่วนลงมาขนาดเล็กแล้วนะคะ ก็จะพิมพ์ที่บริษัทโทมัส เช่นเดิมนะคะเป็นบริษัทเป็นที่เราเรียกกันว่าแบงค์โทมัสนะคะ ธนบัตรแบบสี่โทมัส ด้านหน้าเชิญพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล เมื่อทรงพระเยาว์เป็นภาพประธานนะคะนะคะ โดยมีภาพปูชนียสถานปูชนียสถานที่ สำคัญได้แก่ คือเขาจะมีหลายใบอะนะคะแต่ละแต่ละแต่ละหน้าแต่ละแบงก์อะค่ะหลายแบงก์อะนะคะอย่างเช่นสิบบาทห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีภาพสำคัญสำคัญแต่ละสถานที่แต่ละชนิดราคานะคะได้แก่นะคะเนี่ยค่ะอันนี้หนึ่งบาท ที่เราเห็นนะคะหนึ่งบาทคือ วัดพระสมุทรเจดีย์นะคะ ส่วน ห้าบาทก็จะเป็น พระปฐมเจดีย์นะคะส่วนห้าบาท และส่วนสิบบาทจะเป็น ป้อมมหากามหาป้อมมหาการนะคะ กับ บรมบรรพตวัดพระแก้วอะไรนะอะไรนะบรมบรรพตภูเขาทองค่ะ นะคะ และพระที่นั่งดุสิต ดุสิตาภิรมย์ค่ะกับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะ และพระปรางวัดอรุณราชวรารามเป็นภาพประกอบของธนบัตรแต่ละชนิดราคาตามลำดับค่ะส่วนด้านหลังเป็นภาพ พระที่นั่งอนันตสมาคม ชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นภาพ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ ธนบัตรแบบสี่ค่ะโทมัสนะคะ มีสองรุ่นค่ะ รุ่นหนึ่งพิมพ์ข้อความด้าน หน้าธนบัตรว่า รัฐบาลสยามนะคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นรัฐบาลไทยและอันนี้จะเป็นรุ่นสองนะคะรุ่นหนึ่งจะพิมพ์ว่ารัฐบาลสยามนะคะส่วนรุ่นสองจะเปลี่ยนเป็นว่ารัฐบาลไทยเนี่ยค่ะอันนี้คือรุ่นสองนะคะแบบสี่รุ่นสองค่ะจะพิมพ์ว่ารัฐบาลไทยนะคะจำนะคะ แบบหนึ่งรัฐบาลสยามค่ะแบบ รุ่นหนึ่งรัฐบาลสยามรุ่นสองรัฐบาลไทยค่ะ มีห้าชนิดราคานะคะได้แก่นะคะหนึ่งบาทหนึ่งบาทที่เห็นนี่เลยนะคะป้านันมีมีให้ชมหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะห้าบาท สิบบาทยี่สิบบาทและหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้สิบบาทนี่ไม่ใช่คนละรุ่น ค่ะ พิมพ์ที่บริษัทนะคะ โทมัสเลอราลูจำกัดค่ะที่เราเรียกกันว่าแบงค์โทมัสนะคะอย่าง จนถึงรัชกาลที่เก้าก็ยังมีนะคะแบงค์โทมัสนะคะทยอยออกใช้เมื่อพุทธศักราชพศสอง สี่ แปดหนึ่งใช่เพราะว่าต่อจาก แบงค์รุ่น ที่สามเขาจบที่สองสี่แปดศูนย์ใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นสองสี่เจ็ดเก้า สองสี่เจ็ดแปด ส่วนสองสี่เจ็ดเจ็ดจะเป็นรัชกาลที่เจ็ด สองสี่เจ็ดเจ็ดรัชกาลที่เจ็ด สองสี่เจ็ดแปดรัชกาลที่แปด สองสี่เจ็ดเก้าแบบสาม รุ่นสอง สองสี่แปดศูนย์แบบสามรุ่นสองไปไหนเราไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตรงนี้แหละอ๋อนี่นี่เจอแล้วค่ะเนี่ยค่ะ สองสี่ แปดศูนย์แบบสามรุ่นสองสุดท้ายนะคะก็ต่อมาก็เป็น แบบสี่รุ่น หนึ่งและแบบสี่รุ่นสองนะครับ ออกใช้ปีสองสี่แปดหนึ่งค่ะ ต่อจาก เมื่อกี้นะคะสองสี่แปดศูนย์ ค่ะ เนี่ยค่ะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับนักสะสมนะคะ ที่ท่านสะสมอยู่ว่ามีความหมายอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ สองสี่แปดหนึ่งในสมัยรัชกาลที่แปดค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ป้านาถก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะมากๆเลยนะคะ ที่กรุณารับชมนะคะ ไว้ป้านาถก็จะนำข้อมูลนะคะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็แบบสี่ ค่ะ ถ้าขอให้ท่านนะคะ กดติดตามป้านาถนะคะ และท่านก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารจากป้านาถก่อนใครนะคะนะคะ ถ้าถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ช่วยกด ถูกใจให้ป้านาถด้วยนะคะป้านาถจะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะค่ะขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับ ท่านที่กดถูกใจป้านาถนะคะป้านาถขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพดีนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ